หลังจากที่ทิดล่าได้ฆ่าเสือสมิงหมอผีเฒ่าตายไปแล้ว ผ่านไปอีกรวม3 เดือน ก็ได้เดินเท้าเข้าไปยังผืนป่าแห่งใหม่ ที่อยู่ลึกเข้าไปอีกคนละฝั่งอำเภอ ซึ่งเป็นผืนป่าที่ต้องเดินเท้าอยู่ถึง4 วัน 4 คืนกว่าจะเข้าไปถึง และเป็นพื้นที่ที่ท้าทายสำหรับทิดล่ามาก เพราะเมื่อครั้งที่ยังเป็นสามเณรยังเคยออกธุดงค์มากับหลวงพ่อ ปักกลดอยู่ในป่าแถบนั้นที่ใกล้กับหมู่บ้านอยู่ถึง15 วัน ทิดล่ายังจำหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งเป็นพรานรุ่นเก่าได้เป็นอย่างดี เมื่อเหยียบย่ำเข้าไปถึงผืนป่าแถบนั้น ก็รู้สึกได้ถึงว่ามันมีความวังเวงและเงียบผิดปกติ ไม่เหมือนสมัยที่เคยเข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรเมื่อหลายปีก่อน ที่เห็นสัตว์ป่ามากมายหากินอยู่ทั่วไปอย่างอุดมสมบูรณ์ เมื่อรู้สึกแปลกๆทิดล่าก็รีบสาวเท้าเข้าไปยังหมู่บ้าน และที่หน้าเรือนของพรานเก่าที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนั่น ก็มีชาวบ้านมามุงกันเต็มไปหมดที่หน้าเรือนของแกพร้อมกับอาวุธครบมือ ตอนแรกก็เข้าใจว่าชาวบ้านจะบุกมาทำร้ายพรานเก่าหัวหน้าหมู่บ้าน แต่เมื่อเดินเข้าไปถึงชาวบ้านที่พอจะจำทิดล่าได้ สมัยที่เป็นสามเณรต่างก็พากันดีใจ รวมทั้งพรานเทิดพรานเก่าซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านด้วย ต่างก็รีบเชิญให้ทิดล่าเข้าไปนั่งพูดคุยด้วยกัน เพราะต่างก็รู้ว่าทิดล่านั้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแก่นตั้งแต่เป็นสามเณรน้อย ซึ่งหลวงพ่อแก่นนั้นชาวบ้านรู้ถึงกิตติศัพท์ความเข้มขลัง ในด้านญาณสมาธิของท่านเป็นอย่างดี วิชาอาคมของท่านจึงได้มีความเข้มขลังมากไปด้วย มีเพียงแค่ทิดล่าคนเดียวที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆจากหลวงพ่อไปจนหมดสิ้น เพราะว่าวิชาบางอย่างของหลวงพ่อเป็นวิชาที่หากใช้ไปในทางที่ไม่ดี นอกจากจะเป็นคุณแล้วก็ยังเป็นโทษอย่างมหันต์ตอนนี้เส้นทางสว่างของชาวบ้านก็คือตัวของทิดล่า เพราะเป็นช่วงที่มีเสือเข้ามาฆ่าชาวบ้านตาย และลากไปกินหลายคน จนบัดนี้ก็ยังตามหาร่างของผู้เคราะห์ร้ายไม่เจอแม้แต่รายเดียว ไม่เว้นแม้แต่ลูกชายคนโตของพรานเทิด ที่ได้รับช่วงการเป็นพรานล่าสัตว์ไปจากแกเพื่อเลี้ยงครอบครัว ซึ่งตัวของพรานเทิดเองแกก็มีอายุเกือบจะ70 ปีแล้ว สิ้นลายพรานฝีมือฉกาจไปนานมากแล้วด้วย ไม่สามารถจะไปตามล่าเสือได้เหมือนแต่ก่อน และยิ่งเมื่อเสือกินคนเข้าไปหลายคนแล้ว กระสุนปืนก็ยิ่งทำอะไรมันไม่ได้ และแกเองแม้จะเป็นพรานฝีมือฉมัง แต่ก็ไม่มีวิชาอาคมอะไรเลย เมื่อเห็นท่าว่ามันคงจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้ว ก็ยิ่งลำบากในการตามล่า พรานหนุ่มรับปากทันทีโดยไม่ต้องคิด